สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูไอ้หนุ่มสวีเดนครับนะไอ้หนุ่มแก่สวีเดน เจอกับไอ้หนุ่มแก่ซามูไรครับนะ Volvo EC210B ครับนะ ปะทะกับ kobelco sk200-8 รุ่นซูเปอร์ครับนะ6สูบกับ4สูบเขามันเร็วครับนะ อายุอานามน่าจะ อายุอานามซูเปอร์จะแก่กว่าครับนะหนุ่มญี่ปุ่นจะแก่กว่าครับนะ วันโวนี่ตีไปประมาณ10 ปีครับนะเต็มที่ครับนะ โอ้แต่เจ้า ไอ้หนุ่มซามูไรนั้น10 ปีขึ้นครับนะ แต่สภาพกิ๊กครับนะ งานขุดคลองระบายน้ำครับนะ ท่านใดสนใจครับนะปล่อยครับปล่อยพี่น้องปล่อยนะครับ เจ้าซุปเปอร์นี่ปล่อยครับนะ 1.5 ล้านครับนะ หรือว่า15 แสนนะ โน่นครับ ดูว่าใครเร็วกว่ากัน ส่วนเจ้าวันโวนี่ <laughs> พึกอยู่แล้วครับนะ ยกเครื่องครับนะยกเครื่องวันโวออกใช้ วางเครื่องพี่หลงเนาะ จริงผมก็รีวิวไปเยอะนะชุดนี้ครับนะ แต่ก็ยังเอามาให้ชมอีกครับนะ 6D17 ครับเทอร์โบ นะครับ โอ้ โน่นครับ ซุปเปอร์นั้น อยู่ใกล้ๆวันโวในเสียงกระหึ่มมาเจ้า มิซูบิชิครับนะ วางเครื่องมิซูบิชิ 6D17 6 สูบ direct ครับนะ เทอร์โบด้วยก็โอ้มาเยอะกันนะ ช่วงล่างพอๆกันครับน้ำหนักพอๆกัน ตัวนี้21เนาะ21น่าจะหนักกว่าเนาะ น่าจะหนักกว่าโกเบนิดๆครับนะเจ้าวันโวเพราะว่ารหัสเขา 210B ครับนะนั้น200ครับนะ ใบแท็กก็70 เซน80 เซนนะโทษทีครับนะ80 เซน roller ก็7ตัว carrier 2ตัวเหมือนกันครับนะ บุงกีพอกันไหม พอๆกันแหละครับนะ โอ้โห ฝุ่นดันมาดันนี่ครับนะ ท่านใดสนใจครับจะขายคันหนึ่งครับนะเจ้า kobelco ที่อยู่คันข้างหน้าครับนะ 1.5 ล้านครับนะ อยู่ที่ ช่วงล่างเต็มครับนะ ไฟฟ้าครบนะครับทำงานเร็ว สภาพนี่ 90% ครับนะ มาอยู่ด้านนี้ดันเจอฝุ่นครับนะ ไอ้เจ้าพี่หลงนี่กระหึ่มเลยครับนะ งานขุดลอกคลองครับนะ คลองระบายน้ำเพื่อจะเอาน้ำไปใส่ ไปสู่ อ่างเก็บน้ำใหญ่ครับนะ เลยเอามาให้พี่น้องได้ชมกัน ตามดูเรื่อยๆครับนะ ปัจจุบันวันโวมาเป็นรุ่น D ครับนะนี่รุ่น B T210B โอ้ เครื่องก็ จริงๆก็แปลงได้หมดครับนะช่างภาคอีสานนี่ จะเอาเครื่องอะไรมาลงก็ได้ครับนะครับ ก็แต่ก่อนเป็นเครื่องวันโวครับนะวันโวก็ปั๊มตัวเดียวกันครับ K3B ครับนะ แต่ผมไม่แน่ใจว่าปั๊มญี่ปุ่นหรือว่าเกาหลีครับนะเจ้าวันโวครับนะ คาวาซากิ K3V เหมือนกันครับนะ ประกอบหรือว่าผลิตที่เกาหลี 100% แล้วครับนะ เทคโอเวอร์มาจากซัมซุง เจ้าวันโวครับนะ จัดจำหน่ายที่ประเทศไทยก็อิตันไทยครับนะ ส่วน kobelco ก็ญี่ปุ่น 100% ครับนะ ผลิตที่เมืองไทยเลยครับตอนนี้นะอยู่ที่ตำบลตะสิทธิ์อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองครับนะ ประกอบโดยโอเปอเรเตอร์น่าจะคนไทยครับนะ ดูแลโดยญี่ปุ่นครับนะ ซึ่ง ปัจจุบันได้รับความนิยมจากคนไทยมากครับนะ พูดง่ายๆนะปัจจุบันเป็น Mark 10 ครับนะ Mark 10 นี่ออกได้ประมาณ2 ปีเนาะ ขายดิบขายดีครับนะ ยอดขายถล่มทลายครับสำหรับค่าย kobelco ครับนะ เป็นรถที่ยอดประหยัดเหมือนกันครับนะมีความประหยัดสูง นะครับมีความประหยัดเป็นเลิศ นะครับ ส่วนวันโวก็ปัจจุบันอะไหล่ก็ไม่แพงครับนะ แต่ก่อนนี้อะไหล่แพงนะปัจจุบันนี้อะไหล่ถูกแล้วครับนะ <coughs> ก็แล้วแต่ท่านจะชอบครับนะ อะไรยิงตรงจากโรงงานเลยครับนะมีเพียบ นะครับไม่แพง นะครับ สนใจก็ถ้าชอบก็จัดไปครับนะ รถขุดก็มีเยอะครับนะปัจจุบันมีราคาถูกเกรดพรีเมียมจากจีนมาเยอะครับนะเข้ามาเมืองไทย ไม่ว่าจะเป็น XCMG ซานี่ครับนะ ปรับกันเลยครับนะ ซันเวิร์ดนะครับนะ จากจีนนะครับนะแล้วก็ซันทุยล่าสุดซันทุยครับนะ ซันทุยนะครับโอ้ นะครับที่ว่ามาแรงก็น่าจะเป็น XCMG กับซานี่ครับนะ ครับที่มีเพียบพร้อมนะครับ ราคานั้นถ้าระดับ200ก็3ล้าน กลางๆครับนะ ระดับ135ก็อยู่ประมาณ2ล้าน 2 ล้านกลางๆครับนะลองไปคุยกันเอา ก็ ใช้ได้เหมือนกันครับนะ ใช้ดีเหมือนกัน ปัจจุบันรถขุดก็เข้าไปอยู่ที่จีนเยอะครับนะ ประกอบจีนหรือว่าผลิตจีนก็เยอะครับนะ ไม่ว่าจะเป็นแคทเนาะแคทเทอร์บิล่า หรือว่าจะเป็น จอห์นเดีย JCB ครับนะ คาโต้นะครับนะ ไปอยู่ที่ จีนหมดแล้วครับปัจจุบันครับนะ โอ้ชมไปบ่นไปจะ10 นาทีครับนะ อากาศร้อนจัดจริงๆครับนะ ผมก็ยังสรรหาคลิปหรือว่าวิดีโอให้พี่น้องได้ชมกันครับนะชมไปบ่นไปเรื่อยเปื่อยครับนะ บางท่านก็โอ้ชาติเจริญทรัพย์พูดเยอะโอ้ต้องพูดครับนะ จะให้ดูภาพเฉยๆนี่ดูมวยแล้วไม่พากเป็นไงนะ มันรู้สึกไม่มันนะ ท่านใดสนใจไอ้หนุ่มซามูไรครับนะติดต่อมาได้ครับ 0982723752 นะครับ หรือว่าทักทายมาได้ครับที่เฟซชาติเจริญทรัพย์นะครับ เพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator and Truck ครับนะ หรือว่าเข้าไปดู YouTube ครับมีให้ดูหลากหลาย ซุปเปอร์ครับนะ SK 200-8 Super YN 12ครับนะ ดูการทำงานก็เปรี้ยครับนะ15 แสนครับนะ15 แสน โน่นครับอยู่ฝั่งโน่นนะ เอาไปใช้งานได้เลยครับนะช่วงล่างใน2 ปี 3 ปี 3 ฤดูกาลสบายๆครับนะ ส่วนเครื่องยนต์ไม่ต้องพูดถึงกันแน่นเปรี้ยนะครับเช็คศูนย์ตลอด เอวแน่น โดยรวมแล้วโอเคครับนะ สีไม่มีถลอกเลยครับนะ ติดต่อเข้ามาได้ครับนะ1,500,000นี่แพงไหม ไม่แพงครับรถระดับ200นะเราจะเป็น kobelco ด้วยครับนะ ถือว่าเป็นรถตลาด ค่ายหนึ่งครับนะ สนใจดูการทำงานได้ที่ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์นะครับหรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator and Truck จัดให้พี่น้องได้ชมกันครับนะ ส่วนวันโวก็ทำงานให้ดูครับไม่ขายครับนะ วางเครื่องมิซูครับนะคันนี้ครับนะ วางเครื่องพี่หลงนั่นเอง ส่วนเจ้ามาร์กเอกนั้นเดิมๆครับนะเอกซูเปอร์เดิมๆเลยครับ โอ้วิดีโอชุดนี้ไม่ไหวพี่น้องร้อนจริงๆเลย ผมยืนตากแดดประมาณครึ่งชั่วโมงครับยังเหลืออีกเจ้า นุ่มเกาหลี <laughs> ไม่มีต้นไม้เลยครับนะ ไม่ได้เอาร่มมาเสียบเนาะทุกทีเลยลืมเอาร่มมานะ เดี๋ยวต้องทำร่มเสียบครับนะ หมวกเอามาอยู่ครับนะ ร้อนจัดจริงๆ ที่บุรีรัมย์ครับนะ สงสัยฝนจะตกครับนะ เป็นงานขุดคลองส่งน้ำครับนะเปิดคลองใหม่เลยอ่ะ ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ